สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ หากินหาอยาก ค่ำแลงมากะบ่มีเงินซื้อครับ หาปูหาปลาหาหอยไปนี่ล่ะ เมืองพอเมืองบาดนี้ พุ้นครับ เพิ่นหาบักหอยอยู่ พอเมืองกันนะ หอยจูบหอยขม ได้หลายละบ่
หลายอยู่
โอ้ย มื่นๆ นะครับนี่ สิพาเมืองเนาะครับเนาะ บักหอยเพิ่น หนองเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่เด้ครับ เพิ่นหาหอยเทื่อที่เท่าไหร่ล่ะนี่
สองแล้ว
เทื่อที่สองแล้วบ่ หน่วยใหญ่อยู่บ่
หน่วยก็ใหญ่อยู่ดอก
ใส่ๆ มึงดู
มือนี่ละ
โอ้ย เพิ่นน้องตะมาครับ โอ้ หน่วยใหญ่เด้ ใส่ๆ เอ้า หน่วยใหญ่เด้ครับนี่ มันก็วัดกับนิ้วโป้ครับ โอ้ ใหญ่กว่านิ้วโป้ผมอยู่เด้ หน่วยใหญ่อยู่นี่ เพิ่นกำลังมาหาเนาะ ได้ซ้ำนี่ก็ โอ้ย ได้หลายอยู่ แล้วแลงอยู่ดอก หาได้ซ้ำกินบ่คือ หรืออัน โอ้ หน่วยใหญ่ไปเลย หาซ้ำกินบ่คือหาขายนำอยู่บ่นี่
โอ้ย คันได้หลายก็ขาย
ให้นำไปเด้อ จักขายจังไดล่ะนี่
โลละ 40 นั่นล่ะ
โล 40 เนาะ เอาให้แหน่เด้อจักโลเด้อ หน่วยใหญ่เว้ยอันพี่ ป๊าด มึงครับ น้ำมันก็สะอาดสะอาด ใสติงลิงเลย ว่าแม่นน้ำสร้าง โอ้ย ใสแม่นน้ำสร้าง มีหน่วยใหญ่เว้ย หอยมันก็ได้ โอ้ย งุ่มเอา งุ่มเอา โลหนึ่งบ่หลายปานใดเด้นี่มัน เพราะว่ามันหน่วยใหญ่ มีแต่หมากหอยจูบนี่บ่ หอยจูบหอยขมนี่บ่
หอยจูบนี่ละ
เชอรี่บ่มีบ่
บ่ เบิดแล้ว เอาไปขายเบิดแล้ว
โอ้ แม่ค้าขายหอยเด้อนี่เด้อ
หอยน้อยหอยใหญ่ก็มี
นี่แหละบ้านผมก็แนวสิล่ะครับ บ้านนอก บ่ได้ใช้เงินหลายดอก ก็มีแต่หากินหาอยากไปนี่ล่ะ แล้วเช้าแล้วเที่ยงแล้วแลงไปนี่ก็แล้วไปแล้วล่ะ กินแล้วก็นอนยามมื้อแลง นะ เห็นบ่ครับ แต่ว่างานนี้เพิ่นก็สิหาขายนำกันล่ะ พอได้เงิน หาเงินสิบ อุ้ย มึง ป๊าด หน่วยใหญ่แท้วะ หน่วยใหญ่เด้ นี่ครับ อุ้ย รุ่นบิ๊กเลย
ต้องการก็มาเอาเด้อ หน่วยใหญ่
รุ่นบิ๊ก รุ่นบิ๊กครับ รุ่นบิ๊ก รุ่นบิ๊ก ใหญ่ขนาดเลย ต้องการหยังสิสั่งเอาล่ะครับนี่ ผมจองล่ะ หน่วยใหญ่หลาย นี่แหละครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮา หากินหาอยากง่ายง่ายบ้านเฮา หากินง่ายๆ ครับบ้านผม บ่ต้องพึ่งพาเงินมากมายดอก นี่แหละครับ